燃やし尽くせ鳥みてえな黒歴史、光浴びず錆びついた胸の焼却炉で、絶望の頂からあいつらを見下してやれ。
หมดปัญหาการโดนโกงและการโดนเกรียนไอดีเพียงแค่เข้ามากลางกับแอดเอกพัฒน์ชูจิตแห่งกลุ่ม Onepiece Bountyrush Thailand กลุ่มนี้มีสมาชิกมากกว่า หนึ่งแสน คน รับกลาง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีไอดีดองเพชรราคาถูกจำหน่าย ของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้นครับ เออ ลืมบอกไปลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Artornative และนี่คือเกม Onepiece Bountyrush อีกแล้วนะครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมเราอยู่กับโซโรบุกถล่มอีกแล้วนะซึ่งต้องบอกว่ายุคนี้มันเฉิดฉายจริงๆนะครับผมแต่ทีนี้เรามากับเหรียญที่พิเศษสุดๆนะครับผมที่มีคนบอกว่ามันโหดมีคนขอมาพี่ตอนเล่นให้ดูหน่อยสำหรับเหรียญสามแมรี่นะครับผมนะผมจัดให้นะครับผมอย่างนี้เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติของเหรียญนี้นะครับผมมันดีมากๆเลยเพราะว่าเราจะย่น cooldown skill สอง สามเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเมื่อเราโจมตีศัตรูในการโจมตีปกตินะครับผมโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งโซโลเนี่ยตีปกติมันรัวอยู่แล้วไงมันก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีได้รัวๆเลยนะครับผม skill สองของเขาคือบอกตึงมากซึ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนั้นมันไม่จริงนะครับผมคือมันห่วยมากนะครับสำหรับเหรียญนี้คือที่ผมพูดอย่างนี้นะครับผม เพื่อนบอกอะไรวะอะไรของเองวะแล้วเองมาทำคลิปทำไมนะครับคืออย่างนี้มีคนขอมาสำหรับเหรียญสามแมรี่นะครับผมซึ่งผมก็มีออฟใส่พอดีอะนะแล้วก็ผมบอกความห่วยของเหรียญนี้ก่อนนะความห่วยคือหนึ่งคือ tag นะครับผม tag มันไม่มีเลยนะย่น cooldown skill dodge ย่น cooldown เอ่อ skill หนึ่ง skill สองไม่มีเลยนะครับผมการที่เราใส่เหรียญซ้ำกันสามเหรียญนะเพื่อเอาคุณสมบัติเหรียญเอ่อที่มันเหมือนกันเนี่ยมันเหมือนจะดีแต่มันไม่ดีเพราะว่าพอเราไปเล่นกันจริงๆนะครับผมเหรียญเนี้ยเราตายง่ายมากนะครับผมผมรู้สึกว่าเหรียญเนี้ยบางมาก ห่วยมาก damage ก็ไม่มีนะครับผมคือ tag เนี่ยสำคัญนะคือผมบอกเลยเกมเนี้ย tag สำคัญนะครับผม tag เหรียญถ้ามันไม่มีเนี่ย มันไม่ได้นะครับผมแล้วโซโลเนี่ย skill เขาค่อนข้างจะเดินบวกนะครับดังนั้นเมื่อเราใช้เหรียญที่ไม่มีความถึกไม่มีความแรงเข้าไปเนี่ยอย่าว่าแต่นิกะเลยนะครับผมผมว่าแชงเรายังฆ่าไม่ได้เลยครับอันนี้พูดจริงนะแต่ว่าถ้าคุณอยากดูทำให้ นะครับผมทำให้แล้วคุณมาดูกันว่ามันดีหรือมันไม่ดีอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะโอเค เดี๋ยวเราไปดูค่า sup ด้วยฮะ ถ้าคุณกำลังมองหาไอดีสวยๆอยู่นะครับผมผมมี ไอ ดีมาแนะนำนั่นก็คือ ซี อี เอ็กซ์ นะครับผมราคา สองพันห้าร้อย บาทโอบูทห้าสิบสาม มีเซเฟอร์บูตันแล้วก็มี อี เอ็กซ์ พร้อมเล่นทุกตัวละครเลยนะครับผมถ้าคุณสนใจ ไอ ดี นี้หรือ ไอ ดี อื่นๆ สามารถทักไปหาเฟซ X TENZERSHOP ได้เลยนะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปครับ ค่า sup ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เลยนะครับผมได้ทั้งหมดห้าแท็กนะครับผมตึงมากนะเออเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับผมสำหรับใครที่รอคอยโซโลเหรียญนี้จัดไปครับไปชมกันเลยครับ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี ดองไปเปิดกาชา ผมมีเว็บมาแนะนำนั่นก็คือ Zombie Rush นั่นเองนะครับผมเป็นเว็บสุ่มกาชา ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาท ซึ่งคุณสามารถลุ้นรับ ไอ ดี ดอง ห้าพัน เพชรในราคาถูกสุดๆ รวมไปถึงตัวละครระดับ Extreme ใน ไอ ดี ด้วย โอ้โห คุ้มขนาดนี้นะครับผมมีทั้งระบบ iOS และ Android ไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลยนะจ๊ะ ร้านเติมเพชรราคาถูกมีอยู่จริงนะครับผมนะนั่นก็คือเฟซวัยรุ่นดูไบนะครับผมคุณสามารถทักไปได้บอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะเติมทุกแพ็คราคาถูกกว่าในเกมจริงนะครับผม ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเชื่อถือได้ไว้ใจได้แน่นอนนะครับผมการันตีโดย Artornative ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะจ๊ะโอเคนะครับผมอยู่โซโรทมินนั่นเองนะคือตัวละครที่ปกติผมก็พอเล่นได้นะครับผมถือว่าไม่ได้เก่งมากนะแต่พอเล่นได้แต่พอเหรียญนี้ทำให้ผมรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเลยนะไม่ไงนี่โนนาราชีอย่างนั้นเหรอจะติดช็อตเหรอโอเคระวังนะครับผมรบทมินนี่ไงแล้วก็ชาร์จผมพยายามใช้ skill สองรัวๆก่อนนะครับเพื่อได้ดูว่าเออเราสามารถที่จะย่นเร็วหรือเปล่านี่ติอู้เร็วอยู่นะโอ้โหเด้งมาเกือบครึ่งนะครับผมแต่เขาตายก่อนนะโอ้โหจะได้อยู่จะได้อยู่ไม่ไงเน้น skill สองนะครับผมยิ่งตีเนี่ยนะขึ้นขึ้นมันจะค่อยๆขึ้นนะโอเคแต่ว่าเนี่ยแท็กดอทมันจะห่วยมากนะครับผมกว่ามันจะดอทดูดิคุณดูว่าดอทมันดอทมันช้ามากนะโอเคครับดึงเลยเพื่อน โอเคเดี๋ยวเราต้องใช้ skill สองบ่อยๆนะครับอ่านี่ไงอาชูราทมินโอเคอะไรวะทำไมเลือดมันน้อยจังวะ มันเหมือนมันบางมากเลยนะอืมไม่ไงแตกเลยโอเคระวังนะครับผม เขามาแล้วเดี๋ยวเขาเริ่มมาแล้วเติมเกตเลยเพื่อน อืมอันเบอร์ก็มาไม่ไงโดนไปก่อนนะจ๊ะรบทมินโอ้โหพิวนะครับผมเล่นโซโลบอกเลยผมไม่แพ้ใครหรอกจริงๆแต่เหรียญเนี้ยไม่ชัวร์เลย <laughs> คุณดู damage ดิโดนแรงขนาดนั้นเลยเหรอ อือทำไมมันเป็นขนาดนั้นตีเลยตีเลยเออนะเดี๋ยวผมต้องหาจังหวะใช้ skill สองกันนะครับผมขอเล่นเป็นแบบเออปกติก่อนนะเพราะว่าถ้าใช้ skill สองมั่วๆมันจะ มันจะแพ้นะครับผมโอเคลงมากันธงก่อนโอ้โหมาโก้ปวดนะฝั่งนู้นเขามีนิกาสองตัวนะครับผมคือต้องบอกงี้เหรียญเนี้ยสู้นิกายากมากนะผมพูดตรงๆนะเพราะว่ามันไม่มี damage เลยนะครับ อุ้ยอะไรวะอืมโดนมาโก้แอร์ไลน์นะครับผมมันปวดจริงมาโก้ไม่ไง โอเคมาโก้ปวดนะผมผมผมรู้สึกว่าใครเล่นมาโก้ในในใน patch นี้ก็ยังเล่นได้นะครับผมยังเล่นได้เพราะเขาดึงธงแล้วเนี่ยเขาไม่โดน knockback เหมือนควีนเลยนะ อืมหลบทามินชาร์จเลยไม่ไงโดนป่ะไม่โดน ไม่ดึงไม่ดึงไม่ยิงไงแม่คุณดูว่ามันเด้งมันเด้งเยอะอยู่นะครับผมเมื่อกี้มันเด้งเยอะแต่มันตายก่อนไงเห็นไหมพอเล่นจริงเนี่ยมันจะไม่เหมือนอย่างที่เราคิดนะครับผมแม่งตายก่อนประเด็นอ่าเวลาเวลาถอยก่อนถอยก่อนโอ้ตีบิ๊กมัมมึงตีกูแรงไปไหมเออหลบออกมา ได้เลยบิ๊กมัมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้วจัดการบิ๊กมัมนะครับผมติด boost ด้วยเอาดิเฮลเวลลี่บัมบัมเหรอเฮลเวลลี่บัมบัมเหรอมาใช้คิวสองนะครับผมมาดูกันอ้าวบิ๊กมัมมาตีเราย่นไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บิ๊กมัมซวยแล้วไงแกซวยแล้วไงย่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นิกิริแตกเลยนะครับผมโอเคธงบ้านโดนนะดิประเด็นอ้าวโมโก้ยังมีชีวิตอยู่อีกเหรออะไรวะผมมานาโมโก้มาสองรอบนะ โอเคเดี๋ยวเราโซนตรงนี้ก่อนเหลือสิบวินะครับผมอืมแห่แชงมาแชงมามาชาร์จทามินเออไม่ไงโอ้โหเลือดเหลือยี่สิบเอ็ด <laughs> หูสภาพอืมหลบก่อนนิกิริไปเลยนะจ๊ะศูนย์เรียบร้อยนะครับผมก็เล่นประมาณนี้เหรียญมันก็จะ cooldown นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปพบกับแมตช์ที่สองกันเลยครับ นะครับตาที่สองก็นะครับผมอยู่โซโร่เหรียญสามแมรี่นั่นเองนะครับผมรักรักเรือแมรี่สุดๆนะ <laughs> ไม่ดีเลยนะครับผมนะรักมากก็ไม่ดีนะโอเคดึงทมินไปเอาเป็นว่าผมพูดข้อดีก่อนข้อดีก็คือถ้าเกิดเราสามารถทำ combo ได้นะครับในการตีปกติเนี่ยมันย่นเร็วนะแต่ว่าอย่าลืมว่ามันแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมันมีโอกาสย่น สามเปอร์เซ็นต์ นะมันเหมือนกับว่าถ้าเราไม่สามารถตีปกติแล้วได้ทุกดอกเนี่ยผมพูดตรงๆนะมันย่นช้านะครับผมยามาโตะดูดีกว่าถ้าเหรียญนี้ผมว่าเหมาะกับยามาโตะมากกว่าถ้าเทียบนะเออแต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้ยามาโตะเก่งขนาดนั้นนะครับผมเพราะยุคนี้การตีปกตินะเขาก็ดอทกันได้นะเออต้องระวังนิดนึงนะในไงหู damage ไม่มีเลยคุณดูดิฮะ damage ไม่เข้านะครับผมเหรียญนี้ถ้าเกิดเป็นฟรีเดทฟรีอะไรเนี่ยผมว่า damage แรงกว่านี้นะครับมันมี tag เยอะไงโอเคแต่ไม่เป็นไรครับเหรียญนี้ก็คือต้องเล่นให้เพื่อนๆได้ดูต้องโชว์ความตึง โอ้โห โดนลุมกระทืบอะไรวะเนี่ยโชว์ความตึงขอเลือกขอให้แม่งเอ้ยแห้งเลย <laughs> โอเคครับเกิดใหม่นะ เกิดใหม่เป็นรูโคชิอีกหนึ่งรอบนะจ๊ะบางคนถามมันคืออะไรเกิดใหม่เป็นรูโคชิเป็นการ์ตูนนะครับผมนี่นิกิริเลยนี่มาดิมาดิติดบูธพอดีเป็นไงล่ะโอเคมาดิมาดิเออมันไม่กล้านะครับผมไม่กล้าผมหรอกโอเคดึงทมินไปเดี๋ยวเราจะพยายามใช้ skill สองแล้วก็รอดูว่ามันย่นเร็วหรือเปล่านะอืมนะผมเอาเป็นว่าหลักๆผมพูดอย่างนี้ผมพูดว่าเหรียญมันดีนะแต่ว่าการเล่นจริงมันอีกแบบหนึ่งนะอีกแบบหนึ่งหมายความว่าไงก็คือเหมือนสไตล์แบบว่าเอ่อทฤษฎีได้ไงแต่พอปฏิบัติคือห่วยไง <laughs> เข้าใจปะเออนะผมผมชอบเหรียญ tag เยอะมากกว่าครับยุคนี้เอาจริงๆนะส่วนตัวนะครับผมดังนั้นเหรียญเนี้ยใครแนะนำผมว่าไม่อยากให้ทำเลยนะไม่ไงน็อกแบล็กเลยนะจ๊ะโอเคนี่โอ้โหบางเกินบางเกินโอเคอืมอะไรได้อยู่หลบบักดอไม่งั้นผมแตกนะเพราะผมเออโดนตัดเลือดอยู่นะ โอเคทำอะไรฮะนี่ตีเลยหลบทมินเข้ามาอ่ะมัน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 นิ่งมันนิ่งแตกนะครับผมโอเคนี่ตีตีเห็นไหมย่นเร็วนะอ่ะเห็นไหมเข้าทุกดอกนี่ย่นเร็วอยู่นะเห็นไหมจะจะจะใช้ได้อีกแล้วนะครับผมอืมอะไรเยาะเย้ยเหรอแค่นี้เยาะเย้ยอะไรของมันวะเต้นเต้นไง <laughs> เยาะเย้ยเหมือนมันหลุดปะวะ <laughs> ทำไมมันไม่ตีผมวะถ้าตีผมผมแตกไปแล้วนะเลือดผมเหลือร้อยเดียวเนี่ยคุณจะบ้าเหรออูคิดรอด้วยแม่งสู้ไงเนี่ยโอเคผมต้องพยายามใช้ skill สอนเพื่อนๆได้ดูบ่อยๆนะครับผมจะได้รู้ว่ามันย่นเร็วหรือเปล่าอืมโอ้แชงมาวะ เดือดแล้วแชงมันนี่ตีตีรบทมินเราเด้งเลือดแล้วนะครับผมโอเคไม่ไงอสุราหยอกเย้าพญายมโอเคโอ้ยสวยงามนิกิริเรียบร้อยโอ้โหเก็บเก็บเยอะเลยฮะรอบนี้ติดบูธนะ เรียบร้อยนะผมก็ประมาณนี้สำหรับไตสองอ่ะเดี๋ยวไปพบกับไตที่สามกันเลยทำไปไหนไปไหนไปไหนนี่วิ่งอย่างเร็วเหมือนใช้โปร <laughs> โอเคจบไปครับสำหรับไตสองครับผมพบไตสามเลย และก็มาถึงตาสุดท้ายนะครับผมฝากกด subscribe กันด้วยนะครับผมช่องผมชื่อช่องว่า Artornative นะก็สามารถกดติดตามกด subscribe เป็น เอฟ ซี กันได้นะครับผมอยากต้องการที่จะดูเกมเพลย์ gameplay ของตัวละครอะไร ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้หรือทักเพจเข้ามาคุยกันได้ด้วยนะครับผมนะมีผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปทั้งหมดแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูครับเรื่องเรียนเรียนแมรี่นะครับผมแมรี่จ๋า ช่วยพี่ชนะหน่อย เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลบทมินยังไงไม่โดนตัดเลือดแล้วนะอืมโอ้ยมันมันมันชาร์จมันชาร์จมันชาร์จโอ้โหมันบางจังวะเอออืออืออือนี่โยนแบบไม่โยนนะไม่ติดเลยดูดิเออได้แล้วได้แล้วเริ่มกลับมาแล้วกลับมาแล้วนี่ไง skill สองผมมาแล้วนะอืมระวังระวังระวังเขาจะตัดเลือดเราหลบทมินนี่ <laughs> เพื่อนข้างหน้าโดนไปด้วยนิกิริไปเลยไม่ยอมหลอกได้เลยนี่ตานี้อุ๊ยโหแม่งเกิด แล้วผมมาทำอะไรในบ่อเขาเนี่ย skill ยัดอ้าวอย่างนี้ย่น cooldown เออนี่เรียบร้อยครับผมอุ้ยโดนครับโดนโดนโดนฟรีอะไรวะ ไม่ค่อยมีใครเล่นตัวนี้แล้วนะ <laughs> หลบทมินแตกจนได้แม่งมันเป็น skill ไม่โดนผมเลยนะ โอเคยัดหน้าไปนะครับอุ้ยจะแตกแล้วหลบโอเคอุ้ยระวังโซโลเข้านะอืมแตกหมดเลยโอ้โหผมเก็บผมเก็บเยอะมากเอ้าปะโต้โดนนิกิริ โอเคไม่เป็นไรครับ เกิดใหม่เป็นลูกโฮชิครับเอาเกมจบแล้วดึงก่อนดึงก่อนก่อนอย่าเพิ่งจบได้โห ยังไม่โชว์โหดเลยนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเออยื้อไว้ก่อนเพื่อนยื้อไว้ก่อนคืออย่างนี้ยังมีอีกปัญหาหนึ่งนะครับสำหรับเหรียญนี้นะอุ้ยโดนอะไรวะเออสำหรับเหรียญนี้ผมบอกตรงๆนะปัญหาสิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็คือเวลาเจอโซโลเหรียญสามฟรีเนี่ยเราสู้เขาไม่ได้นะครับผมโอ้โห นี่ไงแตกเลยเมื่อกี้เขาเลือดน้อยไงถึงสู้ได้นี่ไงตีเลยอะไรทำไมนี่ไงตีนะผมเอาย่นโอ้โหย่นเร็วย่นเร็วย่นเร็วอยู่ย่นเร็วอยู่ skill สองจะมาแล้วนะไวมากไวมากตึงจะเอาเฮ้ยใคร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 เรดิโอไนท์ใครเรดิโอไนท์มึงตายเถอะเอามันตายไปแล้วนะครับผมอันนี้ใครไม่รู้คิดหล่อเออนี่ไงกราฟโอ้โหกระเด็นเฮ้ยกระเด็นขนาดนี้อ๋อแล้วผมเป็นโอ้ผมเป็นสีเขียวเฮ้ยเฮ้ยย่นอะไร เอากราฟทำอะไรผมติดบูนะอุ้ยแรงแรงโอ้โหมันเด้งเลื่อนเลยนะโอเคเดี๋ยวเราล็อกกราฟเลยนะครับผม สวัสดีครับอ้าวนี่ไงนิกิริไปปังโอ้กราฟมันไม่ knockback นะผมเลื่อนมันเยอะใช่ปะมันไม่นะโอ้ยเกิดบ่อเขาอีกแล้วอะไรวะเนี่ยโอ้โหเกือบแตกนะครับผมเฮ้ยจันจิขอร้อง เออหลบทมินนี่ไงโอ้โหได้นะครับผมได้นะต้องฝึก perfect dodge นะอืมฝึก perfect dodge นิดนึงมันมีจังหวะ perfect perfect อยู่นะนี่ตีเดี๋ยวเราจะโอ้โหตีเราไม่เข้าเลยนะครับผมทำไมมันตีเราไม่เข้าวะ <laughs> สวัสดีครับกราฟไม่ไง perfect dodge เท่านั้นเออเรียบร้อยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับเหรียญนี้ส่วนตัวนะพูดกันตรงนี้เลยนะครับผมเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่ว่ากันนะครับผมผมว่าอย่าทำครับเหรียญนี้ผมว่าเล่นสามที่ดีกว่านะครับผมหรือไม่ก็สามบัวก็ได้นะจ๊ะพบใหม่คลิปหน้าครับสรุปให้แล้วนะครับผมพบใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับไปแล้วบ๊ายบาย